สวัสดีค่ะ เพื่อนๆว่าหมี่เหลืองพันอะไรอร่อยคะ เฉลยคือหมี่เหลืองพันไส้กรอกค่ะ เรามาแนะนำเมนูหลอกเด็กค่ะวันนี้เป็นเมนูหมี่เหลืองพันไส้กรอก และหมี่เหลืองพันปูอัดค่ะ วิธีทำง่ายมาก อุปกรณ์ก็ 3 อย่างเอง ไปเตรียมกันเลยนะคะ ขั้นแรกคือเส้นหมี่เหลืองซื้อได้ตามตลาดนัดค่ะ แล้วก็ปูอัด วันนี้ใช้ปูอัดเบนโตะนะคะ แพ็คหนึ่ง 40 ชิ้น ราคา 70 บาท และไส้กรอก เพื่อนๆใช้ไส้กรอกอะไรก็ได้ค่ะ ที่เพื่อนๆหาได้ นำไส้กรอกมาบั้งหัวท้ายนะคะ เวลาเขาบานจะได้สวยๆ บั้งให้หมดทุกอันเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ขั้นต่อมาเราก็นำเส้นหมี่เหลืองค่ะ มาพันไส้กรอกของเราให้ทั่วทั้งแผ่น เว้นช่วงที่เราบั้งไว้นะคะ เผื่อให้เขาบานค่ะ เพื่อนๆเวลาม้วนเส้นหมี่เหลืองอย่าม้วนเยอะเกินนะคะ ม้วนแค่บางๆก็พอ เพราะเวลาทอดมันจะกรอบอร่อย ของเราม้วนหนาเกินไป เวลาทอดออกมามันยังเหนียวแล้วก็เคี้ยวยากอยู่ เดี๋ยวเรามาม้วนอีกรอบนึงนะคะ เพื่อนๆม้วนบางๆนะคะ ทอดออกมากรอบอร่อยมาก เดี๋ยวเราม้วนหมดทุกชิ้นที่เราเตรียมไว้ เราก็จะนำลงทอดนะคะ โดยการทอดใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ไฟปานกลางค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนนำไส้กรอกที่พันด้วยหมี่เหลืองลงทอดเลยค่ะ เขาจะบานออกมาสวยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำเมนูนี้ให้ลูกๆทานนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ได้ค่ะ อันนี้เราจะแพ็คขายนะคะ เราจะขายชุดละ 20 บาท 1 ชุดมี 4 ตัว 4 ตัวนี้จะประกอบด้วยไส้กรอก 2 ตัว ปูอัด 2 ตัว กินคู่กับซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกค่ะ แต่เด็กๆนี้จะชอบซอสมะเขือเทศมากกว่าค่ะ อร่อยมากเมนูนี้ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Madam DIY นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟเพื่อนๆอีกค่ะ สวัสดีค่ะ